บางครั้งเราอาจสังเกตเห็นคนบางคนที่เดินเข้ามาในห้องเพียงไม่กี่วินาที แต่กลับดึงดูดสายตาและสร้างความประทับใจทันที คนเหล่านี้ไม่ได้โดดเด่นเพราะรูปลักษณ์ภายนอกเพียงอย่างเดียว แต่เพราะพฤติกรรม ท่าที และวิธีวางตัวที่สะท้อนถึงความมั่นคงภายใน ความสุภาพ และพลังบวกที่พวกเขาส่งออกมาอย่างเป็นธรรมชาติ คนที่มีออร่ามักจะดึงดูดใจโดยไม่ต้องพยายาม ไม่ว่าจะเป็นการเดิน ยืน นั่ง การพูดคุย หรือแม้กระทั่งรอยยิ้ม ทุกสิ่งเล็กๆ เหล่านี้ล้วนสร้างความรู้สึกถึงความสง่างามและเสน่ห์ที่เหนือกว่าคนทั่วไป บทความนี้จะพาคุณมาทำความรู้จักกับ สิบสอง ข้อพฤติกรรมและท่าทีที่ทำให้คนบางคนดูดี มีออร่าเหนือคนทั่วไป และสามารถปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ เพื่อให้คุณดูโดดเด่นและมีเสน่ห์แบบเป็นธรรมชาติ หนึ่ง มั่นใจในตัวเองโดยไม่โอ้อวด คนที่มีออร่ามักมีความมั่นใจในตัวเอง แต่ไม่จำเป็นต้องประกาศหรืออวดตัว พวกเขารู้คุณค่าของตัวเองและไม่ต้องการคำชมจากคนอื่น ความมั่นใจในตัวเองเป็นสิ่งที่หลายคนปรารถนา แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถมีความมั่นใจได้ โดยไม่ถูกมองว่าโอ้อวด หรือยกตนเองสูงเกินไป คนที่มีออร่าเหนือคนทั่วไปมักเป็นคนที่สามารถสร้างสมดุลระหว่าง ความเชื่อมั่นในตัวเอง กับความเคารพผู้อื่นได้อย่างลงตัว จึงทำให้พวกเขาดูดี มีเสน่ห์และดึงดูดสายตาโดยไม่ต้องพยายามให้ใครเห็น ความมั่นใจที่แท้จริงมาจากความเข้าใจตัวเอง คนที่มีออร่าไม่จำเป็นต้องพูดถึงความสำเร็จของตัวเองบ่อยๆ หรือประกาศให้คนอื่นรับรู้ ความมั่นใจที่แท้จริงเกิดจากการที่พวกเขารู้จุดแข็งและจุดอ่อนของตัวเอง และสามารถจัดการกับสิ่งเหล่านั้นได้อย่างสงบ คนเหล่านี้มักไม่เปรียบเทียบตัวเองกับใคร แต่ใช้ความเข้าใจในตัวเองเป็นแรงผลักดันให้เติบโต การฟังและเคารพผู้อื่น คนที่มีเสน่ห์แบบไม่โอ้อวด รู้ว่าความมั่นใจไม่ได้หมายถึงการพูดเก่ง หรือทำให้ตัวเองเด่นเสมอไป รวมถึงการรับฟังผู้อื่นอย่างแท้จริง และให้คุณค่าในความคิดเห็นของคนรอบข้าง การฟังอย่างตั้งใจสร้างความรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่อ่อนโยนและมีคุณค่า ทำให้คนรอบข้างรู้สึกดีและอยากอยู่ใกล้ การแสดงออกอย่างสงบและมีจังหวะ หนึ่งในคุณสมบัติของคนที่มีออร่าเหนือคนทั่วไป คือการควบคุมตัวเองในทุกสถานการณ์ พวกเขาไม่รีบร้อน ไม่ตื่นเต้นเกินเหตุ และไม่พยายามครอบงำพื้นที่ด้วยเสียงหรือการกระทำ ทุกการเคลื่อนไหวมีจังหวะและเหตุผล ทำให้คนรอบข้างรู้สึกถึงความมั่นคงและพลังภายใน การเลือกคำพูดและการกระทำ คำพูดของคนที่มั่นใจแต่ไม่โอ้อวด มักสั้น กระชับ และตรงประเด็น พวกเขาไม่จำเป็นต้องใช้คำฟุ่มเฟือยเพื่อให้คนยอมรับ และทุกการกระทำสะท้อนถึงความตั้งใจและความรับผิดชอบ การเลือกพูดและทำอย่างมีสติ ทำให้ผู้คนรับรู้ถึงความมีระดับและความเป็นผู้นำโดยไม่รู้ตัว การไม่ยึดติดกับคำชมหรือคำวิจารณ์ คนที่มีออร่าเหนือคนทั่วไปมักไม่ยึดติดกับคำชมมากเกินไป และไม่โกรธเกรี้ยวกับคำวิจารณ์ พวกเขารู้ว่าความมั่นใจแท้จริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับความคิดเห็นของคนอื่น แต่ขึ้นอยู่กับความเชื่อมั่นในตัวเอง การปล่อยวางและไม่ยึดติดนี้ทำให้เกิดความสงบภายใน และสะท้อนออกมาผ่านบุคลิกภาพที่สง่างาม ความสอดคล้องระหว่างภายในและภายนอก สุดท้ายคนที่ดูดีมีออร่าเหนือคนทั่วไป มักเป็นคนที่ภายนอกสะท้อนภายใน เสื้อผ้า การแต่งตัว หรือวิธีการวางตัวไม่ใช่เพียงเรื่องของแฟชั่น แต่เป็นส่วนหนึ่งของการสื่อสารตัวตน พวกเขามีความสมดุลระหว่างรูปลักษณ์และจิตใจทำให้เสน่ห์ที่แท้จริงเป็นธรรมชาติและยั่งยืน ความมั่นใจโดยไม่โอ้อวดไม่ใช่เรื่องของคำพูดหรือการโชว์เหนือ แต่เป็นเรื่องของการเข้าใจตัวเอง การเคารพผู้อื่น และการแสดงออกอย่างสงบ คนที่มีออร่าเหนือคนทั่วไปมักสร้างพลังดึงดูดจากความสมดุลนี้ และสิ่งที่ทำให้พวกเขาโดดเด่นคือความสอดคล้องระหว่างใจและการกระทำซึ่งเป็นเสน่ห์ที่ไม่สามารถเลียนแบบได้ง่าย ๆ สอง ท่าทางสงบและมีสมาธิ การเดิน ยืน นั่ง หรือแม้กระทั่งการเคลื่อนไหวช้าๆ แต่มั่นคงทำให้คนรอบข้างรู้สึกถึงความสง่างามและพลังภายใน ออร่าไม่ได้มาจากรูปลักษณ์ภายนอกเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากพลังภายในที่สะท้อนออกมาผ่านท่าทางและสมาธิ คนที่มีออร่าเหนือคนทั่วไปมักมีความสงบในทุกการเคลื่อนไหว และมีสมาธิที่ทำให้ผู้คนรอบข้างรู้สึกถึงความมั่นคงและความเชื่อมั่นอย่างเป็นธรรมชาติ ความสงบที่ปรากฏในท่าทาง คนที่มีออร่าเหนือคนทั่วไปมักเคลื่อนไหวด้วยความตั้งใจ ทุกการก้าว การนั่ง หรือแม้กระทั่งการยืน มีความสมดุลและนุ่มนวล ความสงบนี้ไม่ใช่ความเฉื่อยชา แต่เป็นความมั่นคงภายในที่สะท้อนออกมาผ่านร่างกาย เช่น การนั่งหลังตรงโดยไม่เกร็ง การยืนที่มั่นคงโดยไม่ต้องขยับตัวบ่อย หรือการเคลื่อนไหวที่มีจังหวะสอดคล้องกับสิ่งรอบตัว สมาธิที่เป็นธรรมชาติ สมาธิของคนที่มีออร่าจะไม่ใช่สมาธิแบบจงใจทำให้คนเห็น แต่เป็นสมาธิที่เกิดจากการอยู่กับปัจจุบัน พวกเขามักตั้งใจฟัง พิจารณาและตอบสนองต่อสิ่งรอบตัวอย่างมีสติ ทำให้คนรอบข้างรับรู้ถึงความสนใจและความเข้าใจลึกซึ้ง การมีสมาธิแบบนี้ทำให้พลังภายในของพวกเขาเปล่งออกมาอย่างเงียบๆ และดึงดูดสายตาโดยไม่ต้องพยายาม การควบคุมอารมณ์ คนที่สงบและมีสมาธิสามารถควบคุมอารมณ์ได้ดี ไม่ว่าภายนอกจะวุ่นวายขนาดไหน พวกเขามักไม่แสดงอาการหงุดหงิด รีบร้อน หรือกังวลเกินเหตุ การควบคุมอารมณ์นี้ทำให้ท่าทางของพวกเขาดูมั่นคงและน่าเชื่อถือ ความสงบภายในสะท้อนออกมาเป็นพลังอำนาจที่ไม่ต้องพูด การเคลื่อนไหวที่มีความหมาย ทุกการเคลื่อนไหวของคนที่มีออร่าเหนือคนทั่วไปมักเต็มไปด้วยจุดประสงค์ พวกเขาไม่ทำสิ่งใดโดยบังเอิญ ทุกท่าทางแสดงถึงความมั่นคงและความตั้งใจ การเดิน การหยิบของ หรือแม้กระทั่งการเอื้อมมือ ล้วนแล้วแต่สะท้อนความสงบและการมีสติ ซึ่งทำให้คนรอบข้างรู้สึกถึงความมีพลังและเสน่ห์ที่ไม่ต้องพูด การผสมผสานความสงบกับการมีสมาธิ ความสงบเพียงอย่างเดียวอาจทำให้คนดูนิ่งเกินไป แต่การมีสมาธิร่วมด้วยทำให้เกิดความโดดเด่นแบบเงียบๆ คนที่มีออร่าเหนือคนทั่วไปรู้วิธีผสมผสานทั้งสองสิ่งนี้ พวกเขาสงบแต่ไม่เฉื่อยชา มีสมาธิแต่ไม่ตึงเครียด ทำให้เกิดความน่าสนใจและความไว้วางใจในตัวเอง ท่าทางสงบและมีสมาธิเป็นสิ่งที่สะท้อนถึงความมั่นคงและพลังภายในของคนที่ดูดี มีออร่าเหนือคนทั่วไป พลังนี้ไม่ต้องพยายามดึงดูดสายตา แต่ผู้คนรอบข้างจะรับรู้เองจากความสงบในการเคลื่อนไหว ความตั้งใจในทุกการกระทำ และความมีสติที่ปรากฏอย่างเป็นธรรมชาติ คนที่สามารถสงบและมีสมาธิอย่างแท้จริง คือคนที่สร้างออร่าจากภายใน ไม่ใช่จากสิ่งที่สวมใส่หรือคำพูด ซึ่งเป็นเสน่ห์ที่ยั่งยืนและดึงดูดใจโดยไม่ต้องพยายาม สาม. การฟังอย่างตั้งใจและจริงใจ การฟังผู้อื่นอย่างใส่ใจทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่าตนเองมีค่า และทำให้ผู้ฟังรู้สึกประทับใจในตัวเขาโดยไม่ต้องพูดเยอะ คนที่ดูดีมีออร่าเหนือคนทั่วไปไม่ได้เป็นเพียงคนที่แต่งตัวดีหรือพูดเก่ง สิ่งที่ทำให้พวกเขาโดดเด่นและน่าจับตามองกลับอยู่ในวิธีที่พวกเขาฟัง การฟังอย่างตั้งใจและจริงใจเป็นหนึ่งในคุณสมบัติที่สะท้อนความมั่นคงภายใน และมีสมาธิที่ดึงดูดผู้คนโดยไม่ต้องพยายาม การฟังไม่ใช่แค่ได้ยินแต่เข้าใจ คนที่มีออร่าเหนือคนทั่วไปฟังด้วยความตั้งใจ ไม่เพียงแต่รับฟังคำพูด แต่ยังพยายามเข้าใจความรู้สึก แรงจูงใจ และบริบทของคนพูด พวกเขามองการสนทนาเป็นโอกาสในการเชื่อมโยง ไม่ใช่เวทีแสดงความคิดของตัวเอง การฟังแบบนี้ทำให้ผู้พูดรู้สึกว่าตนเองมีคุณค่าและได้รับการเคารพ การตั้งใจฟังสะท้อนจากท่าทาง การฟังอย่างจริงใจไม่ได้เกิดจากคำพูดเพียงอย่างเดียว แต่สะท้อนผ่านสายตา การพยักหน้า และท่าทางร่างกาย คนที่มีออร่าใช้ร่างกายอย่างเป็นธรรมชาติ เช่น การสบตาอย่างนุ่มนวล การโน้มตัวเล็กน้อยเมื่อสนใจ การแสดงท่าทีสงบและเปิดกว้าง ซึ่งทำให้ผู้พูดรู้สึกปลอดภัยและเข้าใจว่าตนเองได้รับความสนใจอย่างแท้จริง การมีสมาธิในขณะฟัง การฟังอย่างจริงใจเกิดจากการอยู่กับปัจจุบันอย่างเต็มที่ พวกเขาไม่คิดถึงเรื่องอื่น หรือเตรียมตอบคำถามล่วงหน้า แต่ให้ความสำคัญกับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้า การมีสมาธิแบบนี้ทำให้บทสนทนามีความหมายมากขึ้น และทำให้ผู้พูดรับรู้ถึงความใส่ใจและความจริงใจ การไม่ตัดสินหรือขัดจังหวะ คนที่ดูดีมีออร่าเหนือคนทั่วไปมักฟังโดยไม่รีบตัดสินหรือโต้แย้งทันที พวกเขาเข้าใจว่าการแสดงความคิดเห็นเป็นสิทธิ์ของทุกคน เว้นจังหวะให้ผู้พูดได้ถ่ายทอดความคิดอย่างเต็มที่ สร้างบรรยากาศของความไว้วางใจ ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้คนรับรู้ได้อย่างชัดเจน การตอบสนองด้วยความเข้าใจ หลังจากฟังอย่างตั้งใจ พวกเขาจะตอบสนองด้วยความเข้าใจและมีเหตุผล ไม่ใช่เพียงการพูดเพื่อเติมเต็มช่องว่าง หรือเพื่อแสดงตน การตอบสนองแบบนี้สะท้อนความมั่นคงและความใส่ใจ ทำให้ผู้พูดรู้สึกว่าความคิดและความรู้สึกของตนมีความหมายจริง ๆ การฟังเป็นเครื่องมือสร้างออร่า สิ่งที่ทำให้การฟังอย่างจริงใจของพวกเขามีพลัง คือความเงียบที่มีคุณค่าและความสนใจที่ไม่หวือหวา ออร่าที่แท้จริงเกิดจากการที่ผู้คนรอบข้างรู้สึกถึงความอบอุ่น ความเข้าใจและความมั่นคงในตัวเขา การฟังจึงไม่ใช่เพียงทักษะทางสังคม แต่เป็นพลังภายในที่สะท้อนออกมาอย่างเป็นธรรมชาติ การฟังอย่างตั้งใจและจริงใจคือหนึ่งในเสน่ห์ที่มองไม่เห็นแต่สัมผัสได้ของคนที่มีออร่าเหนือคนทั่วไป มันสะท้อนถึงความเข้าใจตัวเอง ความสงบภายใน และความเคารพต่อผู้อื่น คนที่สามารถฟังด้วยใจจริงไม่เพียงแต่สร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง แต่ยังสร้างออร่าที่ผู้คนรับรู้โดยไม่ต้องพยายาม
สี่ มีรอยยิ้มที่อบอุ่นและเป็นมิตร รอยยิ้มที่จริงใจสามารถสร้างความรู้สึกดี ทำให้คนอื่นอยากเข้าหา และช่วยเสริมออร่าให้คนดูโดดเด่น รอยยิ้มเป็นภาษาสากลที่ทุกคนเข้าใจ แต่รอยยิ้มของคนที่ดูดีมีออร่าเหนือคนทั่วไป ไม่ใช่แค่การขยับมุมปากเพื่อให้ใครเห็น แต่เป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคง ความอ่อนโยน และความเข้าใจ รอยยิ้มของพวกเขามีพลังที่ทำให้ผู้คนรอบข้างรู้สึกสบายใจ และเกิดความดึงดูดโดยธรรมชาติ รอยยิ้มสะท้อนความมั่นคงภายใน คนที่มีออร่ามักมีความมั่นใจในตัวเอง และรอยยิ้มของพวกเขาสะท้อนความมั่นคงนี้ ไม่ใช่รอยยิ้มที่พยายามทำให้ใครประทับใจ แต่เป็นรอยยิ้มที่เกิดจากความสบายใจ และความเป็นตัวของตัวเอง เมื่อผู้คนเห็นรอยยิ้มแบบนี้ พวกเขาจะรับรู้ได้ทันทีถึงความสงบและความมั่นคงภายใน ความอบอุ่นในรอยยิ้ม รอยยิ้มของคนที่มีออร่ามีความอบอุ่นที่สัมผัสได้ชัดเจน มันสื่อถึงความห่วงใย ความเอาใจใส่ และความจริงใจ การยิ้มแบบนี้ทำให้คนรอบข้างรู้สึกปลอดภัย และเปิดใจมากขึ้น รอยยิ้มอบอุ่นจึงเป็นตัวเชื่อมที่ทำให้ความสัมพันธ์เกิดขึ้นอย่างราบรื่นโดยไม่ต้องพยายาม การเป็นมิตรที่ไม่เกรง คนที่มีออร่ามักยิ้มโดยเป็นธรรมชาติ ไม่ฝืน ไม่เกรง รอยยิ้มของพวกเขาไม่ได้หวือหวา แต่แสดงถึงความเป็นมิตร และการยอมรับผู้คนอย่างแท้จริง การยิ้มด้วยความเป็นมิตรนี้ สร้างความรู้สึกว่าเขาเข้าถึงง่าย และเป็นคนที่สามารถไว้ใจได้ การสื่อสารด้วยสายตาและรอยยิ้มร่วมกัน รอยยิ้มของคนที่มีออร่ามักมาพร้อมกับสายตาที่อ่อนโยน การสบตาเล็กน้อยขณะยิ้ม ช่วยให้ความอบอุ่นและความจริงใจถูกสื่อสารออกมาอย่างเต็มที่ การผสมผสานระหว่างสายตาและรอยยิ้มทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่าตนเองได้รับความสนใจและความเคารพ รอยยิ้มสร้างออร่าโดยไม่ต้องพยายาม สิ่งที่ทำให้รอยยิ้มของคนเหล่านี้โดดเด่นคือ ความเป็นธรรมชาติและความเชื่อมั่นในตัวเอง พวกเขาไม่จำเป็นต้องพูดเยอะ หรือทำอะไรให้ดูดี รอยยิ้มที่แท้จริงสะท้อนถึงพลังภายใน ความสงบ และความมีน้ำใจทำให้เกิดออร่าที่ผู้คนรับรู้ได้ทันที ผลกระทบเชิงบวกต่อคนรอบตัว รอยยิ้มอบอุ่นและเป็นมิตรไม่เพียงทำให้ตัวเองดูดี แต่ยังสร้างบรรยากาศเชิงบวกรอบตัว คนรอบข้างรู้สึกผ่อนคลาย มั่นใจ และพร้อมสื่อสารอย่างเปิดใจ รอยยิ้มจึงเป็นเครื่องมือทางสังคมที่ทรงพลังที่สุด ในการสร้างความสัมพันธ์และเสน่ห์ รอยยิ้มที่อบอุ่นและเป็นมิตรของคนที่ดูดีมีออร่าเหนือคนทั่วไป ไม่ใช่แค่การขยับมุมปาก แต่เป็นการสะท้อนความมั่นคงภายใน ความจริงใจ และความเป็นมิตร รอยยิ้มนี้สร้างความไว้วางใจ ดึงดูดผู้คน และสร้างออร่าที่ไม่สามารถเลียนแบบได้ รอยยิ้มแบบนี้คือพลังเงียบที่สื่อสารถึงความสงบ ความอบอุ่น และความเข้าใจ ทำให้คนรอบข้างรู้สึกดีโดยไม่ต้องมีคำพูดใด ๆ ห้า พูดจาเรียบง่ายแต่มีน้ำหนัก พูดน้อยแต่ชัดเจน ทำให้คำพูดแต่ละคำมีคุณค่าและสร้างความน่าสนใจในตัวผู้พูด คนที่ดูดีมีออร่าเหนือคนทั่วไป ไม่ได้ดึงดูดด้วยคำพูดฟุ่มเฟือย หรือสำนวนหวือหวา แต่ความเรียบง่ายและความชัดเจนในการสื่อสารของพวกเขา กลับสร้างแรงดึงดูดที่ทรงพลังอย่างยากจะมองข้าม พูดจาเรียบง่ายแต่มีน้ำหนัก คือการสื่อสารที่ตรงประเด็น เชื่อถือได้ และสะท้อนความมั่นคงภายใน ความเรียบง่ายสร้างความชัดเจน คนที่มีออร่าไม่จำเป็นต้องใช้คำซับซ้อน หรือประโยคยาวๆ เพื่อทำให้ตัวเองดูฉลาด พวกเขาเลือกคำพูดตรงไปตรงมาแต่ลึกซึ้ง การใช้ภาษาที่เรียบง่ายช่วยให้ผู้ฟังเข้าใจสิ่งที่ต้องการสื่อทันที และทำให้เกิดความรู้สึกว่าเขาพูดด้วยความตั้งใจและจริงใจ น้ำหนักของคำพูดมาจากความมั่นคงภายใน คำพูดที่มีน้ำหนักไม่ได้หมายถึงการพูดดังหรือยาว แต่เกิดจากความมั่นคงและความเชื่อมั่นในตัวเอง คนที่มีออร่าเลือกคำพูดอย่างระมัดระวัง และใช้ทุกคำให้มีคุณค่า การพูดด้วยน้ำหนักทำให้ผู้ฟังรู้สึกว่า สิ่งที่เขาพูดสำคัญและเชื่อถือได้ การเว้นจังหวะทำให้คำพูดมีพลัง หนึ่งในคุณสมบัติสำคัญของคนที่พูดจาเรียบง่ายแต่มีน้ำหนักคือ การเว้นจังหวะให้คำพูดตกผลึกในใจผู้ฟัง การไม่รีบร้อนและให้เวลาผู้ฟังประมวลผลทำให้ทุกคำพูดมีแรงสะท้อนมากขึ้น การเว้นจังหวะช่วยให้เกิดความสงบ และสะท้อนถึงความมั่นใจโดยไม่ต้องพยายาม พูดน้อยแต่ได้ความหมาย คนที่มีออร่ามักพูดน้อยแต่ได้ความหมาย พวกเขาเข้าใจว่าการพูดเกินไปอาจลดพลังของคำพูด การพูดให้ตรงจุดทำให้ผู้ฟังรู้สึกว่าทุกคำที่ออกมามีค่าและมีความหมาย ความเรียบง่ายสื่อถึงความจริงใจ คำพูดที่เรียบง่ายแต่มีน้ำหนัก สะท้อนความจริงใจและความโปร่งใส คนรอบข้างสามารถรับรู้ได้ว่าพวกเขาไม่ได้ปั้นเรื่องหรือเสแสร้งแกล้ง การสื่อสารที่ตรงไปตรงมาแบบนี้ สร้างความเชื่อใจและความน่าเคารพโดยไม่ต้องพยายาม การฟังและตอบสนองเสริมพลังคำพูด คำพูดที่มีน้ำหนักจะทรงพลังมากขึ้น เมื่อประกอบกับการฟังอย่างตั้งใจ และการตอบสนองอย่างเข้าใจ คนที่พูดจาเรียบง่ายมักฟังก่อนพูด ทำให้ทุกคำตอบมีความหมายและตรงกับความต้องการของผู้ฟัง การรวมกันระหว่างการฟังและคำพูด สร้างออร่าที่เป็นธรรมชาติ พูดจาเรียบง่ายแต่มีน้ำหนัก คือเครื่องหมายของคนที่มีออร่าเหนือคนทั่วไป มันสะท้อนความมั่นคงภายใน ความเชื่อมั่น ความจริงใจ และความตั้งใจในทุกคำพูด การพูดอย่างเรียบง่ายไม่เพียงทำให้เข้าใจง่าย แต่ยังสร้างแรงดึงดูดและความเคารพโดยไม่ต้องพยายาม คนที่พูดจาแบบนี้มักมีออร่าที่เงียบแต่ทรงพลัง เพราะทุกคำพูดที่ออกมามีคุณค่าและแรงสะท้อนที่ยั่งยืน หก ไม่วิจารณ์หรือพูดลับหลังคนอื่น การรักษามารยาทและไม่ตัดสินผู้อื่นทำให้ผู้คนรู้สึกเคารพและเชื่อถือ ซึ่งเสริมภาพลักษณ์ให้มีออร่ามากขึ้น คนที่ดูดีมีออร่าเหนือคนทั่วไป ไม่ได้สร้างความโดดเด่นด้วยรูปลักษณ์หรือคำพูดเพียงอย่างเดียว แต่การวางตัวสุภาพและให้เกียรติทุกคน เป็นสิ่งที่สะท้อนถึงความมั่นคงภายใน ความเข้าใจ และความสง่างาม ท่าทีสุภาพไม่เพียงแต่ทำให้คนรอบข้างรู้สึกสบายใจ แต่ยังสร้างออร่าที่ผู้คนรับรู้ได้อย่างเป็นธรรมชาติ สุภาพคือการเคารพตัวเองและผู้อื่น การวางตัวสุภาพไม่ได้หมายถึงความอ่อนแอหรือยอมคน แต่เป็นการแสดงออกถึงความมั่นคงและความเคารพตัวเอง คนที่มีออร่าจะปฏิบัติต่อทุกคนด้วยความเคารพ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน ผู้ใต้บังคับบัญชา หรือผู้ที่เขาเพิ่งพบ การเคารพผู้อื่นสะท้อนความเป็นคนมีระดับและมีออร่าที่เงียบแต่ทรงพลัง ให้เกียรติทุกคนโดยไม่แบ่งแยก ออร่าที่แท้จริงมาจากความเท่าเทียมและการให้เกียรติทุกคน ไม่ว่าจะเป็นคนใหญ่คนเล็ก คนที่มีอำนาจหรือคนธรรมดา คนที่มีเสน่ห์จะไม่ดูถูกหรือประเมินค่าผู้อื่นต่ำกว่า การให้เกียรติทุกคนสร้างความไว้วางใจและความผูกพัน ทำให้พวกเขาโดดเด่นในสายตาคนรอบข้าง สุภาพสะท้อนผ่านคำพูดและการกระทำ การวางตัวสุภาพไม่ได้จำกัดอยู่แต่คำพูดเช่น การใช้คำว่าขอบคุณหรือขอโทษอย่างเหมาะสม แต่ยังสะท้อนผ่านท่าทาง น้ำเสียง และการกระทำ เช่น การฟังอย่างตั้งใจ การยิ้มอย่างอบอุ่น หรือการให้ความสำคัญกับผู้อื่นอย่างจริงใจ การผสมผสานนี้ทำให้ทุกการปรากฏตัวของพวกเขามีเสน่ห์และมีออร่า การควบคุมอารมณ์และความอดทน คนที่วางตัวสุภาพได้ดีมักมีความสงบภายในและความอดทนสูง พวกเขาไม่แสดงอารมณ์โกรธหรือตำหนิผู้อื่นต่อหน้าผู้คน การควบคุมอารมณ์นี้ช่วยให้คำพูดและการกระทำมีน้ำหนัก และสร้างความเชื่อถือว่าพวกเขาเป็นคนที่มีความมั่นคงและมีเหตุผล สุภาพและการให้เกียรติคนอื่นเป็นอาวุธสร้างออร่า ความสุภาพและการให้เกียรติคนอื่นสร้างความดึงดูดโดยไม่ต้องพยายาม เพราะผู้คนสามารถรับรู้ถึงความจริงใจและความน่าเชื่อถือ การวางตัวเช่นนี้ทำให้ทุกคนอยากอยู่ใกล้และให้ความเคารพโดยธรรมชาติ
ความสมดุลระหว่างความมั่นใจและความสุภาพ คนที่มีออร่าจะวางตัวสุภาพโดยไม่เสียความมั่นใจ พวกเขาไม่ยอมคนจนเกินไป แต่แสดงออกอย่างมั่นคงและมีระดับ การผสมผสานนี้ทำให้เกิดเสน่ห์ที่ลึกซึ้งและยั่งยืน ซึ่งเหนือกว่าการดึงดูดด้วยรูปลักษณ์ภายนอกเพียงอย่างเดียว การวางตัวสุภาพและให้เกียรติทุกคน คือคุณสมบัติสำคัญที่ทำให้คนที่ดูดีมีออร่าเหนือคนทั่วไปโดดเด่น มันสะท้อนความมั่นคงภายใน ความสง่างาม ความจริงใจ และความเคารพผู้อื่น การวางตัวแบบนี้ไม่เพียงสร้างออร่า แต่ยังสร้างความไว้วางใจ เสริมเสน่ห์ และทำให้ผู้คนอยากอยู่ใกล้ คนที่สามารถวางตัวสุภาพและให้เกียรติทุกคนได้ คือคนที่มีพลังภายในที่สงบ แต่ทุกคนรับรู้ได้ทันที ราวกับว่าออร่าที่แท้จริงของพวกเขาส่องออกมาโดยไม่ต้องพยายาม
แปด มีพลังบวกและไม่จมอยู่กับความเครียด คนที่มีออร่ามักมีทัศนคติเชิงบวกและควบคุมอารมณ์ได้ดี ทำให้คนรอบข้างรู้สึกสบายใจ และดึงดูดพลังบวกจากพวกเขา คนที่ดูดีมีออร่าเหนือคนทั่วไป ไม่ได้ดึงดูดด้วยรูปลักษณ์ภายนอกเพียงอย่างเดียว แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาโดดเด่นอย่างเป็นธรรมชาติ คือความสามารถในการใส่ใจรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ รอบตัวและคนรอบข้าง การใส่ใจในเรื่องเล็ก ๆ เหล่านี้ สะท้อนถึงความเอาใจใส่ ความละเอียดอ่อน และความตั้งใจจริง ซึ่งสร้างเสน่ห์และออร่าที่ผู้คนรับรู้ได้ทันที การใส่ใจรายละเอียดสะท้อนความเอาใจใส่ คนที่มีออร่าเหนือคนทั่วไป มักสังเกตสิ่งเล็กๆ รอบตัว เช่น การจดจำชื่อคน การจำความชอบหรือความสนใจของผู้ฟัง การถามไถ่เล็กๆ น้อยๆ อย่างจริงใจ สิ่งเหล่านี้ทำให้ผู้คนรู้สึกว่าได้รับความสำคัญและความเคารพ การใส่ใจรายละเอียดเล็ก ๆ จึงเป็นเครื่องมือสร้างสัมพันธ์ที่ทรงพลัง รายละเอียดเล็ก ๆ แสดงถึงความเอาใจใส่ต่อตัวเอง การใส่ใจในรายละเอียดไม่ใช่แค่เรื่องของคนอื่น แต่สะท้อนถึงการดูแลตัวเองอย่างมีสติและละเอียดอ่อน เช่น การแต่งกายที่เหมาะสมกับสถานการณ์ การรักษาความสะอาดเรียบร้อย หรือการเตรียมสิ่งเล็ก ๆ ที่ทำให้ผู้อื่นรู้สึกสะดวกสบาย การดูแลตัวเองแบบนี้ช่วยสร้างภาพลักษณ์ที่สง่างามและมีออร่า การใส่ใจเล็ก ๆ เพิ่มความมั่นใจและความน่าเชื่อถือ เมื่อคนรอบข้างสังเกตว่าเราใส่ใจรายละเอียดเล็ก ๆ พวกเขาจะรับรู้ถึงความตั้งใจและความน่าเชื่อถือ การใส่ใจในเรื่องเล็ก ๆ ทำให้ทุกการกระทำและคำพูดมีน้ำหนัก และสร้างความเชื่อมั่นว่า พวกเขากำลังอยู่กับคนที่รอบคอบและไว้ใจได้ การสังเกตสิ่งเล็ก ๆ สร้างออร่าที่เงียบแต่ทรงพลัง ออร่าที่แท้จริงมักสะท้อนผ่านรายละเอียดเล็ก ๆ ที่ผู้คนอาจไม่ทันสังเกต แต่รับรู้ได้ เช่น การจดจำสิ่งที่คนเคยพูด การเตรียมสิ่งเล็ก ๆ ที่ทำให้ผู้อื่นรู้สึกสบายใจ หรือการให้ความสำคัญกับความรู้สึกของคนรอบข้าง รายละเอียดเหล่านี้สร้างพลังดึงดูดโดยไม่ต้องพยายาม รายละเอียดเล็ก ๆ แสดงถึงความเอาใจใส่ในความสัมพันธ์ คนที่ใส่ใจรายละเอียดเล็ก ๆ มักมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและยั่งยืน เพราะพวกเขารู้ว่าเรื่องเล็ก ๆ บางครั้งมีผลต่อความรู้สึกและความไว้ใจของผู้อื่น การใส่ใจในเรื่องเล็ก ๆ จึงไม่ใช่เรื่องเล็ก แต่เป็นศิลปะของการสร้างเสน่ห์และออร่าที่เหนือคนทั่วไป
ความละเอียดอ่อนและความจริงใจสร้างออร่าที่เหนือธรรมชาติ การใส่ใจรายละเอียดเล็ก ๆ บ่งบอกถึงความจริงใจและความละเอียดอ่อนภายในตัวพลังนี้ สร้างความอบอุ่นและความเชื่อใจให้กับผู้คนรอบตัว การใส่ใจแม้เรื่องเล็กน้อยทำให้ผู้คนรู้สึกว่าพวกเขาไม่ได้ถูกมองข้าม และออร่าของผู้ใส่ใจนี้สะท้อนออกมาโดยธรรมชาติ การใส่ใจรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ คือคุณสมบัติสำคัญที่ทำให้คนที่ดูดีมีออร่าเหนือคนทั่วไปโดดเด่น มันสะท้อนถึงความเอาใจใส่ ความละเอียดอ่อน ความจริงใจ และความตั้งใจในทุกการกระทำ การสังเกตและใส่ใจแม้เรื่องเล็ก ๆ สร้างความไว้ใจ เสริมเสน่ห์ และทำให้ออร่าที่แท้จริงปรากฏออกมาอย่างเงียบๆ คนที่ใส่ใจรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ คือคนที่ทุกคนรู้สึกได้ถึงความเอาใจใส่และความอบอุ่น แม้ในสิ่งที่ไม่ได้พูดออกมา ราวกับว่าออร่าของพวกเขาส่องออกมาจากความใส่ใจในทุกสิ่งรอบตัว สิบ มีความอ่อนน้อมแต่ไม่อ่อนแอ พวกเขารู้จักถ่อมตัวและให้เกียรติคนอื่น แต่ยังคงความมั่นคงในตัวเอง ซึ่งสร้างออร่าแบบสง่างาม คนที่ดูดีมีออร่าเหนือคนทั่วไป มักมีความอ่อนน้อมที่สง่างามแต่ไม่อ่อนแอ ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่แสดงถึงความมั่นคงภายใน และความเข้าใจในคุณค่าของตัวเองและผู้อื่น พวกเขาไม่จำเป็นต้องแข่งขันเพื่อให้ตัวเองเด่น หรือใช้คำพูดแข็งกร้าวเพื่อเอาชนะผู้คน แต่เลือกวางตัวด้วยความสุภาพ เคารพคนอื่น และฟังอย่างตั้งใจ ความอ่อนน้อมของพวกเขาไม่ได้หมายถึงความอ่อนแอหรือขาดความมั่นใจ แต่สะท้อนถึงความเข้มแข็งที่สงบ และความมั่นคงภายใน คนเหล่านี้สามารถยอมรับความคิดเห็นที่แตกต่าง และเปิดใจรับฟังโดยไม่ลดคุณค่าในตัวเอง พวกเขาสามารถปฏิเสธ หรือยืนหยัดในความถูกต้องได้มั่นใจ โดยไม่ต้องใช้เสียงหรือท่าทีที่โจ่งแจ้ง ความอ่อนน้อมของพวกเขาจึงเป็นเครื่องมือสร้างความเคารพและความไว้ใจในทุกคนรอบข้าง เพราะผู้คนรับรู้ได้ว่าพวกเขาไม่ตัดสินหรือเอาเปรียบใคร แต่พร้อมให้ความสำคัญกับทุกความเห็นอย่างจริงใจ นอกจากนี้ พวกเขายังรู้จักควบคุมอารมณ์และท่าที แม้ในสถานการณ์ที่ตึงเครียดทำให้ทุกคำพูดและทุกการกระทำสะท้อนถึงความมั่นคงและมีระดับ การวางตัวแบบนี้ทำให้ผู้คนรู้สึกสบายใจ และเปิดใจเมื่ออยู่ใกล้ ออร่าที่เกิดขึ้นจึงไม่ต้องอาศัยการแสดงออกฟุ่มเฟือย แต่สะท้อนออกมาจากความสุภาพ ความมั่นคง และความตั้งใจจริงในทุกสิ่งที่ทำ คนที่มีความอ่อนน้อมแต่ไม่อ่อนแอ สามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและยั่งยืน เพราะผู้คนรู้สึกถึงความจริงใจ ความเคารพ และความเข้มแข็งที่สงบเงียบภายในตัว คุณสมบัตินี้เป็นสิ่งที่เหนือกว่าคำเชยชมภายนอก เพราะมันเป็นออร่าที่ผู้คนรับรู้ได้ทันที แต่ไม่สามารถเลียนแบบได้ และเป็นเหตุผลที่ทำให้คนเหล่านี้ดูโดดเด่นและมีเสน่ห์เหนือคนทั่วไปโดยไม่ต้องพยายามแสดงออก เก้า ใส่ใจรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ เช่น การแต่งตัวสะอาดเรียบร้อย ท่าทางการเคลื่อนไหว หรือการพูดคุยอย่างมีมารยาท รายละเอียดเล็กๆ ทำให้คนดูมีคลาส คนที่ดูดีมีออร่าเหนือคนทั่วไป ไม่ได้เป็นที่จับตามองเพราะรูปลักษณ์หรือคำพูดเพียงอย่างเดียว แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาโดดเด่นอย่างเป็นธรรมชาติ คือความสามารถในการใส่ใจรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ รอบตัวและคนรอบข้าง
การใส่ใจในเรื่องเล็กๆ เหล่านี้ สะท้อนถึงความเอาใจใส่ ความละเอียดอ่อน และความตั้งใจจริง ซึ่งสร้างเสน่ห์และออร่าที่ผู้คนรับรู้ได้ทันที การใส่ใจรายละเอียดสะท้อนความเอาใจใส่ คนที่มีออร่าเหนือคนทั่วไป มักสังเกตสิ่งเล็กๆ รอบตัว เช่น การจดจำชื่อคน การจำความชอบหรือความสนใจของผู้ฟัง การถามไถ่เล็กๆ น้อยๆ อย่างจริงใจ สิ่งเหล่านี้ทำให้ผู้คนรู้สึกว่าได้รับความสำคัญและความเคารพ การใส่ใจรายละเอียดเล็กๆ จึงเป็นเครื่องมือสร้างสัมพันธ์ที่ทรงพลัง รายละเอียดเล็ก ๆ แสดงถึงความเอาใจใส่ต่อตัวเอง การใส่ใจในรายละเอียดไม่ใช่แค่เรื่องของคนอื่น แต่สะท้อนถึงการดูแลตัวเองอย่างมีสติและละเอียดอ่อน เช่น การแต่งกายที่เหมาะสมกับสถานการณ์ การรักษาความสะอาดเรียบร้อย หรือการเตรียมสิ่งเล็ก ๆ ที่ทำให้ผู้อื่นรู้สึกสะดวกสบาย การดูแลตัวเองแบบนี้ช่วยสร้างภาพลักษณ์ที่สง่างามและมีออร่า การใส่ใจเล็ก ๆ เพิ่มความมั่นใจและความน่าเชื่อถือ เมื่อคนรอบข้างสังเกตว่าเราใส่ใจรายละเอียดเล็ก ๆ พวกเขาจะรับรู้ถึงความตั้งใจและความน่าเชื่อถือ การใส่ใจในเรื่องเล็ก ๆ ทำให้ทุกการกระทำและคำพูดมีน้ำหนัก และสร้างความเชื่อมั่นว่า พวกเขากำลังอยู่กับคนที่รอบคอบและไว้ใจได้ การสังเกตสิ่งเล็ก ๆ สร้างออร่าที่เงียบแต่ทรงพลัง ออร่าที่แท้จริงมักสะท้อนผ่านรายละเอียดเล็ก ๆ ที่ผู้คนอาจไม่ทันสังเกต แต่รับรู้ได้ เช่น การจดจำสิ่งที่คนเคยพูด การเตรียมสิ่งเล็ก ๆ ที่ทำให้ผู้อื่นรู้สึกสบายใจ หรือการให้ความสำคัญกับความรู้สึกของคนรอบข้าง รายละเอียดเหล่านี้สร้างพลังดึงดูดโดยไม่ต้องพยายาม รายละเอียดเล็ก ๆ แสดงถึงความเอาใจใส่ในความสัมพันธ์ คนที่ใส่ใจรายละเอียดเล็ก ๆ มักมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและยั่งยืน เพราะพวกเขารู้ว่าเรื่องเล็ก ๆ บางครั้งมีผลต่อความรู้สึกและความไว้ใจของผู้อื่น การใส่ใจในเรื่องเล็ก ๆ จึงไม่ใช่เรื่องเล็ก แต่เป็นศิลปะของการสร้างเสน่ห์และออร่าที่เหนือคนทั่วไป ความละเอียดอ่อนและความจริงใจสร้างออร่าที่เหนือธรรมชาติ การใส่ใจรายละเอียดเล็ก ๆ บ่งบอกถึงความจริงใจและความละเอียดอ่อนภายในตัวพลังนี้ สร้างความอบอุ่นและความเชื่อใจให้กับผู้คนรอบตัว การใส่ใจแม้เรื่องเล็กน้อยทำให้ผู้คนรู้สึกว่าพวกเขาไม่ได้ถูกมองข้าม และออร่าของผู้ใส่ใจนี้สะท้อนออกมาโดยธรรมชาติ การใส่ใจรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ คือคุณสมบัติสำคัญที่ทำให้คนที่ดูดีมีออร่าเหนือคนทั่วไปโดดเด่น มันสะท้อนถึงความเอาใจใส่ ความละเอียดอ่อน ความจริงใจ และความตั้งใจในทุกการกระทำ การสังเกตและใส่ใจแม้เรื่องเล็ก ๆ สร้างความไว้ใจ เสริมเสน่ห์ และทำให้ออร่าที่แท้จริงปรากฏออกมาอย่างเงียบๆ คนที่ใส่ใจรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ คือคนที่ทุกคนรู้สึกได้ถึงความเอาใจใส่และความอบอุ่น แม้ในสิ่งที่ไม่ได้พูดออกมา ราวกับว่าออร่าของพวกเขาส่องออกมาจากความใส่ใจในทุกสิ่งรอบตัว สิบเอ็ด มีความอ่อนน้อมแต่ไม่อ่อนแอ พวกเขารู้จักถ่อมตัวและให้เกียรติคนอื่น แต่ยังคงความมั่นคงในตัวเอง ซึ่งสร้างออร่าแบบสง่างาม คนที่ดูดีมีออร่าเหนือคนทั่วไป มักมีความอ่อนน้อมที่สง่างามแต่ไม่อ่อนแอ ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่แสดงถึงความมั่นคงภายใน และความเข้าใจในคุณค่าของตัวเองและผู้อื่น พวกเขาไม่จำเป็นต้องแข่งขันเพื่อให้ตัวเองเด่น หรือใช้คำพูดแข็งกร้าวเพื่อเอาชนะผู้คน แต่เลือกวางตัวด้วยความสุภาพ เคารพคนอื่น และฟังอย่างตั้งใจ ความอ่อนน้อมของพวกเขาไม่ได้หมายถึงความอ่อนแอหรือขาดความมั่นใจ แต่สะท้อนถึงความเข้มแข็งที่สงบ และความมั่นคงภายใน คนเหล่านี้สามารถยอมรับความคิดเห็นที่แตกต่าง และเปิดใจรับฟังโดยไม่ลดคุณค่าในตัวเอง พวกเขาสามารถปฏิเสธ หรือยืนหยัดในความถูกต้องได้มั่นใจ โดยไม่ต้องใช้เสียงหรือท่าทีที่โจ่งแจ้ง ความอ่อนน้อมของพวกเขาจึงเป็นเครื่องมือสร้างความเคารพและความไว้ใจในทุกคนรอบข้าง เพราะผู้คนรับรู้ได้ว่าพวกเขาไม่ตัดสินหรือเอาเปรียบใคร แต่พร้อมให้ความสำคัญกับทุกความเห็นอย่างจริงใจ นอกจากนี้ พวกเขายังรู้จักควบคุมอารมณ์และท่าที แม้ในสถานการณ์ที่ตึงเครียดทำให้ทุกคำพูดและทุกการกระทำสะท้อนถึงความมั่นคงและมีระดับ การวางตัวแบบนี้ทำให้ผู้คนรู้สึกสบายใจ และเปิดใจเมื่ออยู่ใกล้ ออร่าที่เกิดขึ้นจึงไม่ต้องอาศัยการแสดงออกฟุ่มเฟือย แต่สะท้อนออกมาจากความสุภาพ ความมั่นคง และความตั้งใจจริงในทุกสิ่งที่ทำ คนที่มีความอ่อนน้อมแต่ไม่อ่อนแอ สามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและยั่งยืน เพราะผู้คนรู้สึกถึงความจริงใจ ความเคารพ และความเข้มแข็งที่สงบเงียบภายในตัว คุณสมบัตินี้เป็นสิ่งที่เหนือกว่าคำเชยชมภายนอก เพราะมันเป็นออร่าที่ผู้คนรับรู้ได้ทันที แต่ไม่สามารถเลียนแบบได้ และเป็นเหตุผลที่ทำให้คนเหล่านี้ดูโดดเด่นและมีเสน่ห์เหนือคนทั่วไปโดยไม่ต้องพยายามแสดงออก